คนเขาดูหน่อย เอาให้ดูหน่อย เออ น่ากินไหมคะ โอ้ย <laughs> อ่า อันไหนอีก
อะไรอ่ะ
อันไหนอีกคะ อันนี้อะไร ไอศครีม นี่เอาให้เขาดูหน่อย ให้ดูหน่อย ใกล้ๆเลย เออเหมือนจริงไหม
น้องออยเนาะออย
เหมือนจริงไหม <laughs> ชอบอันไหนไม่มากกว่ากัน
<laughs>
ไหนบีบสิ บีบสิ บีบสิ บีบ นุ่มไหม บีบ อันนี้บีบสิ ไหนบีบอันนี้สิ นุ่มไหมคะ โอ้ เจ็บ นุ่มไหมคะ
ว่าถ้า
อ๋อ <laughs>
ถ้าทำแบบนี้
อันนี้เป็นหลอดแว่นตา รูปรูปอะไรคะเนี่ย รูปดาว อุ้ยอุ้ยอย่าหักเล่นนะคะ อย่าหัก อันนี้นุ่มไหมอันไหนกินสิ บีบบีบ ดมดมดมกลิ่นหอมไหม ไหนโชว์ให้ดูสิ เป็นแบบไหน เออ สวยไหม สวยไหมคะ อุ้ย ลูก นี่ต่อไปเป็นยูทูบเบอร์ได้เลยนะเนี่ย ฝึกให้เด็กตั้งแต่เด็กๆ กินน้ำไหมคะ กินน้ำไหม ไม่กินแล้วโอเค ใส่ได้ไหม
เล่นอะไรของพี่
ให้น้องเล่นหน่อย เดี๋ยวน้องเอาคืนให้แอล น้องไม่ทำหักหรอก
เล่นของแอลเล่นของออย
โกรธพี่แอลสิ โกรธดิ โกรธ ทำเปะปากสิ เปะปาก <laughs> นุ่มไหมคะ นุ่มมากไหม
หวีไม่ มดเหรอ
อืม ใช่
ไม่
มันเป็นพวงกุญแจ ใช่ พวงกุญแจห้อยกับอะไรได้บ้าง ห้อยกับอะไรบ้าง
แง่
กระเป๋าได้ไหม ห้อยกับกระเป๋าได้ไหมคะ ได้ไหม วิ่ง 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 ไหนหวีผมให้ตัวเองสิ <laughs> สวยค่ะ พร้อมถ่ายฉากต่อไปแล้วค่ะ อุ้ย ก็วันนี้นะคะ เรานะคะจะมาทำคลิปกับน้องสุริยากันเป็นคลิปเกี่ยวกับแบบเวลาเราเล่นกับเด็กอะไรก็เนี่ยแหละ หลังกองก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย